แต่ก่อนเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่ล้านสี่ ตอนนี้นะครับราคาไม่ถึงล้านกับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ โฟร์ Matic ปี สองพันสิบห้า คันนี้ครับ สภาพเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ มาแล้วนะครับกับรถคันนี้เลยนี่คือ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ โฟร์ Matic ปี สองพันสิบห้า นะครับ สภาพสวยใหม่แบบนี้ประวัติสวย service ศูนย์ทุกระยะ นอกจากนั้นนะครับ ด้านหน้านี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะ กระจังด้านหน้าก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับ Star Logo แบบนี้เลยนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรนะมาพร้อมกับการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ การขับขี่นะครับเรียกได้ว่าทั้งประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดีแบบนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับภายในหรูหราสไตล์เบนซ์แท้ๆนะครับแล้วก็ออปชั่นความสะดวกสบายเนี่ยจัดเต็มมาเลยนะแอร์ออโต้ฝาท้ายไฟฟ้าจอ command นะครับรวมถึงอื่นๆ และเป็นรถที่ประวัติสวยสวิตศูนย์ทุกระยะอุปกรณ์ครบแบบนี้ด้วยนะอย่ารอช้าโดยเด็ดขาดครับคันนี้นะครับจองให้ทันเท่านั้นพอครับตอนเปิดตัวเคยขายอยู่ประมาณสี่ล้านสี่แสนบาทวันนี้นะครับราคาเหลือไม่ถึงล้านแล้ว